ทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวข้องกับดีลของอังกฤษนะครับที่ตอนนี้จะเข้าใกล้สหภาพยุโรปอีก ผมขอถอยกลับไปนะครับ อันนี้ เก้า ปีที่แล้วเลย สองพันสิบหก ครับ ตอนนั้นนายกรัฐมนตรีเดวิดแคเมรอนของสหราชอาณาจักรบอกว่าตกลงว่าจะเอายังไง
อืม
อยู่หรือไปตัวแกเองเนี่ยบอกว่าอยู่เถอะทุกอย่างจะได้ไม่ต้องเริ่มต้นเจรจาการค้าใหม่หมด
ค่ะ
ปรากฏว่าออกมาจำผลได้ไหมครับ น่ากลัวมากครับ เพราะมันก้ำกึ่งมาก ห้าสิบเอ็ดต่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ด คือบอก leave ออกจาก European Union
ก็ Brexit
อีก สี่สิบแปด บอกว่ายังคงอยู่และส่วนใหญ่จะอยู่ที่มณฑลสกอตแลนด์ทางตอนเหนือปรากฏออกไปปั๊บคนอังกฤษเหมือนเหมือนไม่รู้ว่าออกมาแล้วเจออะไรบ้าง
ค่ะ
เจรจาอยู่ สี่ ปีถึงปี สองพันยี่สิบ กว่าที่จะออกมาไม่งั้นจะเป็น Brexit no deal คนอังกฤษเจอปัญหาเยอะมาก จะเข้ายุโรปไปต่อคิวกับพวกเราเนี่ยครับ เพราะว่าคุณไม่ใช่ European Union อีกต่อไปแล้ว ท้ายที่สุดครับก็มาเกิด catalyst ตัวสำคัญเลย ก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยดูเหมือนจะเริ่มถอยห่างจากสหภาพยุโรปไปแล้ว ดังนั้นตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายเองก็คือ UK กับ EU คงต้องใกล้ชิดกันมากขึ้น และล่าสุดนี้ครับทางด้านสหราชอาณาจักรก็คือ UK ครับกับสหภาพยุโรปมีการประกาศข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเพื่อเป็นการรีเซ็ตครับความสัมพันธ์หลังจากที่มีการแยกตัวกันอย่างเป็นทางการ ถ้าเป็นทางการนะครับ referendum จบ สองพันสิบหก แต่อย่างเป็นทางการรอถึง สี่ ปีก็คือ สองพันยี่สิบ เลย เจ้าหน้าที่ในอังกฤษระบุบอกว่าการลงนามนะครับในข้อตกลงร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ EU ในกรุงลอนดอนครับครอบคลุมหลายอย่างเลยเช่น ความมั่นคงตอนนี้สำคัญนะครับพลังงาน การค้า การเดินทาง และก็การประมงด้วย เขาแชร์น่านน้ำกันด้วยนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับตอน Brexit ก็บอกเป็นวันประวัติศาสตร์ทิ้งแล้ว อันนี้ก็เป็นวันประวัติศาสตร์อีก แสดงมี historical days มีหลายวันสำหรับสองฝ่ายและถือเป็นบทใหม่ครับของความสัมพันธ์ที่เคยตึงเครียดหลังจากยุค Brexit สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ นี่เองครับคือประเด็นข้อตกลงนะครับที่มีผลกระทบต่อผู้บริโภคกับภาคธุรกิจในสหราชอาณาจักร ไปดูกันบ้างครับว่าผลกระทบในแต่ละเชิงนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ข้อตกลงนี้ครับจะทำให้การนำเข้าส่งออกนะครับอาหารของเครื่องดื่มของอังกฤษเนี่ยง่ายขึ้น เพราะถือว่าจะเป็นการใกล้ชิดกันมากขึ้นละลดขั้นตอนด้านเอกสารที่เคยทำให้รถบรรทุกต้องต่อคิวนานที่ชายแดน แต่ก่อนทะลุเข้าไปเลยเพราะถือเป็นแผ่นดินเดียวกันนะครับสถานการณ์ตรวจสอบปกติ ตอนนี้แต่ก่อนจะมีการตรวจสอบผลิตภัณฑ์สัตว์และพืช บางรายการตอนนี้จะถูกยกเลิกไปโดยสิ้นเชิง จะทำให้ผลิตภัณฑ์อย่างไส้กรอกและเบอร์เกอร์ของอังกฤษกลับมาขายในสหภาพยุโรปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับด้านความมั่นคงและป้องกันประเทศ UK กับ EU ตกลงการจัดตั้งความร่วมมือรูปแบบใหม่ครับ เปิดทางให้อุตสาหกรรมการการป้องกันประเทศพูดง่ายอุตสาหกรรมอาวุธนั่นแหละครับของสหราชอาณาจักรเข้าร่วมในกองทุน Security Action for Europe นะครับมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านปอนด์ก็ประมาณสัก สองแสน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ที่ EU เนี่ยเขาเสนอจัดตั้งขึ้น ไปดูส่วนหนึ่งกันบ้างสำคัญนะครับแต่เราอาจจะดูไม่สำคัญแต่ว่าเขาแชร์น่านน้ำกันนั่นคือเรื่องการประมง เป็นหนึ่งในประเด็นที่ซับซ้อนในการเจรจาก่อนการประชุมสุดยอดครับได้ข้อสรุปว่า EU สหภาพยุโรปยังคงมีสิทธิ์ทำการประมงในน่านน้ำของสหราชอาณาจักรถึงปี สองพั พันสามสิบแปด ข้อตกลงนี้เป็นสิ่งที่บรัสเซลส์ก็คือเมืองหลวงของสหภาพยุโรปต้องการอย่างมาก เพราะว่าข้อตกลงเดิมเนี่ยกำลังจะหมดอายุลงในปีหน้านะครับต้องไม่ลืมว่าอังกฤษเองเนเธอร์แลนด์นะครับฝรั่งเศสก็แชร์น่านน้ำกันมาตลอดเลย ถ้าเกิดว่ามีการลุกล้ำน่านน้ำและลำบากนี้ก็จะทำให้การประมงสองฝ่ายลำบากด้วย ตอนนี้ก็ข้อตกลงจะหมดในปี สองพันยี่สิบหก ต่อไปอีก สิบสอง ปีด้วย ทีนี้ไปดูกันบ้างเรื่องการเดินทางนะครับนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษเองนะครับก็จะมีข่าวดี เพราะว่าพวกเขาสามารถใช้ e-gates นะครับเพื่อเพิ่มขึ้นในสนามบินของ EU โดยที่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาถือว่าเป็น non EU ครับดังนั้นการเข้าเมืองถึงแม้ประเทศจะอยู่ห่างไกลแค่ช่องแคบอังกฤษแค่นั้นเองจำเป็นต้องมีการต่อคิวกันอย่างยาวทีเดียวนะครับเพราะว่าพวกเขาเป็น non EU อย่างไรก็ตามก็มีบางประเด็นครับที่ยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจนเช่นโครงการแลกเปลี่ยนเยาวชนสองฝ่ายตกลงที่จะร่วมกันหาข้อสรุปในอนาคตอำนวยความสะดวกให้เยาวชนสามารถใช้ชีวิตและทำงานทั่วยุโรปได้เหมือนกับก่อน Brexit นะครับอย่างคล่องตัวมากขึ้น ทีนี้ประธานคณะกรรมการกรรมาธิการยุโรปก็คืออูร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนนะครับบอกว่าข้อตกลงที่ได้เป็นวันประวัติศาสตร์ครับพร้อมเสริมบอกว่าสารที่เราส่งออกไปยังโลกในวันนี้คือพวกเรายุโรปจะยังคงยืนหยัดร่วมกันขณะที่ประธานสภายุโรปนะครับอันโตนิโอกอสตาบอกว่าข้อตกลงพวกนี้ไม่ได้เป็นการแสดงถึงนะครับแต่เพียงแค่ความก้าวหน้าแต่เป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ strategic partner ที่จะได้รับการฟื้นฟูและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครอบคลุมประเด็นการค้าการย้ายถิ่นฐานและก็ความมั่นคงด้วย การเปลี่ยนท่าทีของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ครับจากอีกฟากหนึ่งของแอตแลนติกครับนำไปสู่แนวทางการความโดดเดี่ยวก็คือ isolationism เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อยุโรปโดยตรงเช่นสงครามในยูเครนสร้างแรงกดดันครับให้สองฝ่ายก็คือ UK สหราชอาณาจักรกับสหภาพยุโรป ต้องเร่งตกลงทำข้อตกลงร่วมกันอย่างไรก็ตามครับรัฐบาลสหราชอาณาจักรอยู่ในสถานการณ์ที่ยุ่งยากนะครับเพราะว่าความนิยมของพรรค Reform UK ของ Nigel Farage หลายคนจะจำได้เป็นหนึ่งในผู้ผลักดันให้อังกฤษเนี่ยออกจากสหภาพยุโรปนะครับตอนนี้กำลังคะแนนนิยมเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากมายทีเดียว ผลสำรวจของยูกอฟครับที่เปิดเผยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกความนิยมของนายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดเลยเป็นประวัติการณ์มีแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของประชาชนใน UK ที่มีมองเชิงบวกต่อเขาก็คือเคียร์ สตาร์เมอร์คนนี้ ในขณะที่ความนิยมต่อไนเจล ฟารันช์นะครับและก็พรรค Reform UK สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมันอาจจะเป็นการบอกหรือเปล่าว่าคนอังกฤษอยากที่จะอยู่โดยลำพังต่อไปหนึ่งในอุปสรรคที่สำคัญที่สุดก่อนการประชุมสุดยอดสหราชอาณาจักร EU คือเรื่องสิทธิ์ในการจับปลาของเรือยุโรปในน่านน้ำของ UK สหราชอาณาจักรข้อตกลงหลัง Brexit นะครับเกี่ยวข้องกับการจับปลาอย่างที่บอกเดิมนะครับกำหนดหมดในปีหน้า สองพันยี่สิบหก นะครับซึ่งตรงนี้เองประเทศที่มีการแชร์น่านน้ำกันเนี่ยนะครับอย่างน้อยสองประเทศหลักนะครับก็คือฝรั่งเศสอีกประเทศอยู่ทางเหนือหน่อยก็คือเดนมาร์กนะครับผลักดันให้มีการขยายออกไปอีกสิบสองปีด้วยกันปัญหานี้เนี่ยนะครับสำหรับรัฐบาลเลเบอร์ก็คือการหาทางตกลงในประเด็นที่ยุ่งยากนี้โดยไม่ให้ดูเหมือนกับว่าจะกลับไปมีความสัมพันธ์เหมือนก่อน EU เหมือนก่อน Brexit เพราะตอนนั้นก็ต้องถือว่าเป็นฉันทามตินะครับจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่คนอังกฤษบอกแล้วว่าไม่อยากอยู่ใน EU แต่ตอนนี้เข้ามาใกล้ชิดก็คือว่าแล้วคำว่าใกล้ชิดเนี่ยอยู่ตรงไหนที่มันจะใกล้ชิดแบบที่ไม่เหมือนเดิมนะครับซึ่ง ไนเจล ฟาราจนะครับแล้วก็ผู้นำอนุรักษ์นิยมนะครับอย่างเคมีบาเดนอกแสดงความผิดหวังเมื่อรายละเอียดข้อตกลงนี้เนี่ยถูกเปิดเผยในวันจันทร์เพราะพวกเขาเองก็มองว่าก็ออกมาแล้วก็เป็นการบอกแล้วว่าว่าประชาชนชาวอังกฤษเนี่ยเขาไม่อยากได้แบบนั้นแล้วขยับเข้าไปใกล้ใกล้ขนาดไหนจึงถือว่าเหมาะสมครับ
ย้อนกลับไปถ้าจำกันได้ก็มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการย้ายฐานของบรรดาบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะอย่างเช่น
อืม
Financial นะคะหรือว่าบรรดาภาคอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ภาคเอกชนนะคะจากทางอังกฤษนะคะลอนดอนเนี่ยไปยังแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีหรือว่าทางปารีสฝรั่งเศสก็เยอะด้วยนะคะรวมถึง
อ่า
จี ดี พี ก็หดตัวลงราว หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ Income ที่เป็น จี ดี พี per capita ก็ลดลงเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหมือนกันก็ถือว่าเขาน่าจะเห็นแล้วแหละว่าผลเชิงลบมากกว่าผลเชิงบวกจากการ Brexit นะคะก็เลยเกิดดีลนี้ขึ้นมา
ซึ่งความน่าสนใจคือว่าหลายคนก็บอกตอนก่อนโหวตอะ ได้คิดหรือเปล่าไอ้คนที่บอกว่าออกที่สุดก็ suffer
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งนี้คือตัดสินใจไปแล้ว ก็ต้องรับผิดชอบและอยู่กับมันแต่ส่วนที่ว่าแล้วจะขยับเข้าไปใกล้แล้วใกล้แบบไหนนี่อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าฮะ ถูกต้องนะคะเดี๋ยวตามกันต่อนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ